สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนลุงเฉลิม จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ข้างหลังผมเนี่ยก็คือต้นฝรั่งหงเป่าสือนะฮะฝรั่งไส้แดงนะ ที่เราเอามาปลูกไว้ครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มออกลูกออกผลละ ซึ่งมันก็เป็นฝรั่งอินทรีย์นะครับผมนี่ ลูกใหญ่เลยทีเดียวครับ ลูกนี้น่าจะแก่พอสมควรแล้วเริ่มจะมีเหมือนจุด <laughs> ที่เรียกว่ามันสุก สุกจนที่ว่ามันนั่นละ นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝานฮะแล้วลองชิมเนื้อกันดูนะครับ มาติดตามดูกันครับผมแล้วนี่ครับนี่ก็คือนี่ฮะ ฝรั่งหงเป่าสือ ฝรั่งไส้แดงอินทรีย์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะว่า เอ้เราปลูกเนี่ยแบบอินทรีย์นะ แล้วรสชาติเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะ ฝานมาแล้วแหละ นี่ โอ้ไส้แดงจริงๆด้วยนะฮะของจริงนะนี่นะฮะ อ่ะชิมดู อืม โอ้ลูกนี้ใช้ได้ หวานเลย แก่แล้วด้วย อืมผมว่าโอเคนะ ถ้าลูกที่เขาแก่แล้วสุกเนี่ย เนื้อจะหวานแล้วก็กรอบครับ แล้วก็ ข้างในเนื้อสีแดงเนี่ย จะมีความ เขามีกลิ่นนะกลิ่นเฉพาะของเขาอะ่ะ กลิ่นหอม เหมือนแตงโม อืมโอเคเลยครับ นี่ฮะ ฝรั่งหงเป่าสือนะ เดี๋ยวไว้ สร้างเอ่อเป็นบ้านพักก่อนนะ เพื่อนๆนะฮะที่ ผ่านไปผ่านมาเส้นพิษณุโลกนะฮะ อุตรดิตถ์นะฮะไปทางเหนือนะ เดี๋ยวแวะมาพักแล้วก็เดี๋ยว แวะมาชิมกันได้นะครับผมนี่ ฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยดีเลยครับผมนี่